พอเช็ดก็ไม่มีแผล เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่มี เริ่มมันออกได้ยังไง
ไม่มีอะไรเลย
แต่พอเราลองพยายามบีบดูแบบเนี้ยว่าเผื่อมันจะออกมาเนี่ยค่ะเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยค่ะไม่มีไม่มีที่จะออกเพิ่มไม่มีอะไรเลย
อ๋อ อยู่ๆก็มา
ใช่ค่ะอยู่ๆก็มา
แล้วจะให้มาอีกก็ไม่มาแล้ว
ใช่ค่ะเราเราต้องรอจังหวะเองว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ก็คือเราไม่สามารถบอกเวลาได้เลยว่าช่วงเวลานี้นะเลือดน้องจะออกนะไม่ได้เลยค่ะเหมือนบางทีพอออกก็ออกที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 เกินก็มี
อืม
พอออกบางทีหายไปสองสามชั่วโมงแล้วก็ค่อยขึ้นมาก็มีค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ออกออกที่ไหน
มัน
แล้วแต่
ใช่ค่ะ
ออกทุกที่เลย
มันออกทุกที่เลย
เช่น
ตาหูแต่ว่าช่วงเนี้ยจมูกไม่ค่อยออกแล้วแต่ว่าที่ปากอะมีเขาไอแล้วก็ออกแล้วก็ตามข้อพับตามแขนขานิ้วมือนิ้วเท้าอะไรออกหัวเข่าอะไรออกวัน
อืม อืม
แต่วันนี้
เนี้ยออกหัวเข่า
แต่วันนี้ออกออกออกหมดเยอะ
ใช่วันเนี้ยออกมือเยอะ
รู้ไง เพราะเราก็พอบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อ
เนี่ยค่ะ ไม่มีแผล
ปกติแล้วอืม
เนี่ยค่ะใช่เนี่ยเนี่ยหนูบีบก็มันไม่ออกเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ไม่มีออกมาเลยค่ะเนี่ย
อืม
แผลก็ไม่มี
อืม
มาเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ออกอีกสักสามสี่ห้าจุดเนี่ย
เออพอเช็ดก็ไม่มีแผล เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่มี เริ่มมันออกได้ยังไง
ไม่มีอะไรเลย
แล้วมันไม่ได้ที่ว่าออกมาแบบตรงนี้เป็นเส้นเลือดแล้วต้องออกตรงนี้นะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
บ่อยไหม ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนใช่ค่ะไม่แน่นอนแต่ถ้าถามว่าทั้งวันไหมก็ทั้งวันแต่แค่ว่าช่วงเวลาใช่ค่ะช่วงเวลาจะไม่จะไม่เหมือนกัน
เว้นช่วงบ้าง
ไม่
ปล่อยของบ่อยเว้ย
โอ้ย บ่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยคือถ้าเราไม่ไม่มานั่งไม่มานั่งจ้องไม่อะไรเราจะไม่เห็นเลยแต่ถ้าแค่เราละสายตาเนี่ยมันก็จะออกมาเลย เนี่ยออกนิ้วเดิมเมื่อกี้ก็ออกนิ้วนี้
ออกที่เดิม ว่า แล้วจะทำยังไงเนี่ย
ประหลาดใช่ไหม
หมอก็ยังให้ยาไม่ได้เพราะเขาก็บอกว่าเลือดน้องปกติ
แต่ไปตตอนไปหาหมอไม่ออกให้หมอเห็นนะ
ใช่ค่ะไม่ออกเลย
อ๋อหมอไม่เห็น
หมอไม่เห็น
ใช่ค่ะหมอไม่เห็นหนูได้แค่เอารูปให้หมอดูอย่างเดียว
หมอ โอ้ หมอได้ดูแต่ลูก
นี่นี่ตอนนี้ตั้งแต่ผมมานั่งนี่ออกเยอะมากเลยนะออกบ่อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะพอออกก็คือจะออกพอถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกเลยเนี่ย
เนี่ย ช่วงหัวค่ำเวลากลับบ้านนะจะออกบ่อย
โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ตอนก่อนที่ว่าจะออกแบบเนี้ยเป็นสีเป็นเป็นสีจางนะคะแล้วพอหลังจากนั้นก็คือเข้ม
อันนี้เข้ม อันนี้เข้มเข้ม
ได้ค่ะ จุ๊บสักทีได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะลองแผลไม่มีเลย
เอ้ ยชื่นใจ ขอบคุณค่ะป้าเอ๋
ไม่รู้มันจะออกทางไหนเราก็